ครับสวัสดีครับผมธเนศวงศานะฮะวันนี้ผมมีเคล็ดลับนะวิธีการทำงานอย่างไรให้ประสบความสำเร็จแผนการตลาดของบริษัทนะฮะเป็นอย่างไรนะครับ Jeunesse นะฮะ Cycle นะฮะแผนการตลาดที่ทันสมัยที่สุดในโลกเนี่ยเป็นยังไงนะฮะท่านติดตามชมนะครับครับระบบการตลาดของบริษัท Jeunesse นะครับการเริ่มต้นง่ายๆนะฮะทุกคนเริ่มต้นโดยการสมัครเป็นสมาชิกนะครับการสมัครเป็นสมาชิกก็มีอยู่ห้าแบบนะแบบที่หนึ่งเขาเรียกว่าแบบ Member แบบ Member เนี่ยก็ลงทุนประมาณ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับท่านก็จะได้สินค้าไปหนึ่งชิ้นได้ ยี่สิบ ซี วี นะครับแบบที่สองเขาเรียกเป็นแบบ Basic นะฮะแบบนี้เนี่ยลงทุนเท่ากับ แปดพันสามร้อยยี่สิบห้า บาทนะ แปดพันสามร้อยยี่สิบห้า บาทนะฮะแบบที่สามนะครับเป็นแบบ Supreme นะแบบนี้ลงทุน สองหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะแบบที่สี่เรียกว่าแบบจัมโบ้แบบนี้ลงทุน สามหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะได้ สี่ร้อย คะแนนนะครับแบบที่ห้าเขาเรียกว่าแบบ Ambassador แบบนี้ลงทุนเท่ากับ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบหก บาทได้ ห้าร้อย คะแนนนะแบบที่ดีที่สุดคือแบบไหนครับ แบบ Ambassador นะแต่ถ้าเกิดว่าท่าน ยังไม่คิดทำธุรกิจนะอยากทดลองสินค้านะก็ แนะนำว่าเอาแบบ Basic ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าจะทำเป็นธุรกิจจริงจังนะแบบที่ดีที่สุดก็คือแบบ Ambassador นะลงทุนเพียงครั้งเดียวนะครับเราสามารถทำธุรกิจนะได้ตลอดไปแล้วทำได้ทั้งหมด แปดสิบ กว่า แปดสิบ กว่าประเทศนะครับทีนี้เราไปดูผลประโยชน์นะผลประโยชน์ที่ทุกทุกท่านจะได้รับนะมาทั้งหมดเจ็ดทางนะครับทางที่หนึ่งคือเกิดจากการขาย นะทางที่สองเกิดจาก Fast Start Fast Start หมายถึงว่าเวลาท่านไปแนะนำเนี่ยคนที่ท่านแนะนำสมัครเป็นสมาชิกซื้อสินค้าในราคาต้นทุนเท่ากับท่านท่านจะได้ Fast Start Fast Start มีตั้งแต่สามร้อยห้าสิบนะจนถึงเท่าเท่ากับ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะ ครับ รายได้ทางที่สามนะครับก็คือ Cycle นะ Cycle Bonus เป็นระบบที่ทันสมัยที่สุดนะคือจ่ายลึก Infinity นะ ไม่ตัดยอดทิ้งสะสมตลอดนะสร้างสองทีมเนี่ยจ่ายสูงสุดอยู่ที่ถึง สี่จุดสอง ล้าน นะครับ วิธีการคำนวณนะก็คือสามร้อยกับหกร้อยเท่ากับหนึ่ง cycle นะ สลับข้างได้นะ cycle หนึ่งเท่ากับสามสิบห้าเหรียญหรือห้าสิบเหรียญอยู่ที่ว่าเรารักษายอดแบบไหนถ้าเรารักษายอดแบบ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทสามสิบ ซี บี เราก็จะได้รอบละ สามสิบห้าเหรียญถ้าเรารักษายอดแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนนะครับเราจะได้รอบละห้าสิบเหรียญ นะครับถ้ารอบละห้าสิบเหรียญเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยนะต่อหนึ่งศูนย์ธุรกิจนะครับสูงสุดเนี่ยสร้างสองทีมเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สี่จุดสอง ล้าน นะครับครับส่วนรายได้ข้อต่อไปนะฮะเขาเรียกว่ารายได้ จาก matching matching หมายถึงว่าคนที่ท่านไปแนะนำนะฮะถ้าเกิดว่าท่านช่วยให้เขา มีรายได้มากเท่าไหร่เราได้ด้วยนะเราจะได้ชั้นลูกเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะชั้นหลานสิบห้าแล้วก็สิบลงไปลึกถึงเจ็ดชั้น นะครับ matching ที่นี่นะฮะท่านศึกษาให้ดีนะโตสายเดียวเนี่ยนะมีโอกาสมีรายได้ถึง แปดแสน นะปัจจุบันนี้เนี่ยมีหลายคนนะโตสายเดียวมีรายได้ สองแสน สามแสน เจ็ดแสน ต่อเดือนก็มีนะฮะครับผลประโยชน์ข้อต่อไปเขาเรียกว่า one time bonus one time bonus นะครับก็จะมีรางวัลเงินสดตั้งแต่ เจ็ดหมื่น จนถึงล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นนะครับก็รวมๆแล้วตรงนี้ก็สามล้านกว่านะครับ one time bonus นะครับผลประโยชน์ข้อต่อไปเขาเรียกว่า สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั่วโลกนะ สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั่วโลกท่านเป็นตำแหน่ง diamond นะฮะ diamond จะได้ สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั่วโลกนะเป็นเหมือนกับเป็นหุ้นส่วนบริษัทนะครับ ครับ ผลประโยชน์ข้อสุดท้ายก็คือ ท่องเที่ยวท่านจะมีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศกับ Jeunesse นะฟรีอย่างน้อยปีละสองครั้ง นะครับครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะระบบการตลาดนะ ผลประโยชน์เจ็ดทางนะทุกท่านนะครับเริ่มต้นเหมือนกันทำเหมือนกันนะจะไปสู่เป้าหมายช้าเร็วอยู่ที่เรานะครับผมเองนะครับเข้ามาทำธุรกิจ Jeunesse ปัจจุบันนี้สิบหกเดือนนะครับมีรายได้มาแล้วมากกว่านะยี่สิบแปดล้านนะปัจจุบันนี้นะมีทีมงานที่เข้ามานะทำ เริ่มต้นเหมือนกันเนี่ยปัจจุบันนี้นะมีรายได้หลักแสนเนี่ยเป็นร้อยคนนะครับมีคนที่เป็นมนุษย์เงินล้านนะช่วงสิบหกเดือนที่ผ่านมามีสิบสี่รหัสนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ โอกาสนะครับมาหาท่านแต่โอกาสนี้จะผ่านไปอยู่หรือไม่อยู่ที่ท่านตัดสินใจเขาบอกโอกาสเนี่ยเหมือนไอติมถ้าไม่รีบกินมาละลายสุขใดไม่เท่าล้วงกระเป๋า ต้องเจอตังค์เขาบอกเงินไม่สำคัญสำคัญไม่มีเงินหลงทางเสียเวลาถ้าหลงไปแถวรัชดาให้รีบมาที่อิมพีเรียลบิ๊กซีด่วนเพราะ Jeunesse อยู่ที่นี่ชั้นสามขอให้ทุกท่านเป็นมนุษย์เงินล้านสวัสดีครับ